ลิงตัวหนึ่งนำลูกของราชาวานรที่ยังเป็นทารกไปโยนให้หมาป่ากิน แต่มีลิงที่ชื่อเอียนเข้ามาช่วยไว้ ทารกคนนี้ได้รับบาดเจ็บที่แขนจนเดินไม่ได้ เอียนเลยให้เขาขี่หลังไปด้วยกัน วันเวลาผ่านไป ทารกชื่อเอ็ดเวิร์ดเติบโตขึ้น แต่เขายังต้องขี่หลังเอียนอยู่ เพราะแขนขวาที่บาดเจ็บอย่างถาวรทำให้เดินหรือทำอะไรไม่สะดวก ทั้งสองกลายเป็นเพื่อนซี้และเลือกอยู่ไกลจากลิงตัวอื่น เพราะเอียนมีปัญหาเรื่องการพูด วันหนึ่ง พวกเขาได้ยินเสียงแตรเป็นสัญญาณเริ่มต้นของเกมโคโค่บอลซึ่งเป็นกีฬาที่ลิงเล่นกัน แต่เอียนลังเลที่จะไป เพราะลิงตัวอื่นชอบรังแกพวกเขา เอ็ดเวิร์ดเลยปลอบใจว่าถ้ากลัวก็ไปดูอยู่หลังต้นไม้ก็ได้ เกมเริ่มขึ้นลิงพากันโหนเถาวัลย์และส่งลูกมะพร้าวเข้าไปในปากหัวกะโหลกเพื่อทำคะแนน ระหว่างเกมเอียนตื่นเต้นเกินไปจึงกระโดดคว้าลูกบอลเอง แต่พลาดตกลงไปทำให้ลูกบอลลิงตกหลุม ลิงตัวอื่นโกรธและโทษเอียน พวกเขารุมทำร้ายเอียน จนกระทั่งเอ็ดเวิร์ดเข้ามา เขาใช้กิ่งไม้ที่มียางเหนียวเกาะลูกบอลออกจากหลุม ลิงทุกตัวอึ้งในสิ่งที่เขาทำ